วันนี้เราจะมาเรียนวิชาหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับการสานทางมะพร้าวการสานหุ้มก้าน ให้เป็นในลักษณะของแนวตรงนะครับ ดูกันเลยนะครับ ทีแรกก็ ขวามาแล้วก็ซ้ายไป แล้วก็ขวาขึ้นมาลอดข้างใต้นะครับ ตอนนี้ มาทับแล้วก็ลอดไป ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาทับ แล้วก็ลอดไป เป็นเส้นที่สามเราถึงปล่อยทิ้งนะครับ นี่ก็มาก่อน นี่ก็จะทิ้งไปโดยอัตโนมัติ แบบนี้นะครับ นี่ก็สาน เส้นที่สามก็ค่อยปล่อยทิ้งไปนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็เส้นที่สองหนึ่งสองถึงปล่อยทิ้งลงไปข้างล่างนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็สามมันก็จะทิ้งไปเรื่อยๆโดยอัตโนมัติของมันเอง สานไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก้านมันค่อนข้างจะ แข็งนะครับเป็นก้านสดมันก็เลยทำให้ หักบ้าง ก็สานไปเรื่อยๆนะครับ สานขวาทับซ้ายซ้ายทับขวามาเรื่อยๆ ครับ มันจะยากตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเพราะนั้นมันก็จะต่อไปเองโดยอัตโนมัติของมันเลย นะครับ ดูตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยวิดีโอคอลมาถามภายหลังนะครับแค่นี้ครับ
I know I would be nothing.